สวัสดีครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากฝากถึง กูรูผู้รอบรู้ทั้งหลายครับผม ที่ว่าบอกว่าเสกสรร แต่ละครั้งนี่เจอแต่หมูหมูทั้งนั้น คู่ต่อสู้นี่หมูครับผมสำหรับผมครับ คู่ต่อสู้ของผมแต่ละคนนี่เขาไม่หมูแน่นอนครับ ไม่มีคำว่าหมูครับมีแต่ของแท้ครับผมเจอกับเสกสรร
ก็ตามนั้นครับเสกสรรอขวัญเมืองออกมาโพสต์หน้าเฟซครับหลังจากมีคอมเมนต์บอกเฮ้ยเจอแต่หมูจังเลยนะครับหลังจากล่าสุดเนี่ยประกบให้เจอกับนักชกจากญี่ปุ่นนะครับเสกสรรอขวัญเมืองครับนักชกวัยสามสิบห้าปีจากจังหวัดนครศรีธรรมราชจะเจอกับทางยูทาโร่อาซาฮีนักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากญี่ปุ่นครับผมก็ไปไล่ดูฟอร์มอาซาฮีแล้วจริงๆเราก็รู้จักอาซาฮีพอสมควรอาซาฮีต่อยในศึกไรเนาะแล้วก็มีฟอร์มในยูทงยูทูบเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับถือว่าเป็นนักชกดาวรุ่งก็คือเขาก็กะเอามาแจ้งเกิดกับเสกสรรนี่แหละครับเพียงแต่ว่าหลายคนก็คงมองว่าอ่อนเนื้ออ่อนนมไปหรือเปล่านะครับหรือว่าอยากจะให้เสกสรรเจอกับตัวแก่งๆแรงๆที่ผ่านมาเสกสรรก็พิสูจน์ตัวเองมาพอสมควรแล้วนะครับการที่ได้เจอกับนักชกแบบนี้ผมมองว่าสูสีซะอีกนะครับดีกว่าเอาที่แบบอ่อนๆมาเลยมันก็ไม่ไม่เชิงอ่อนๆมาเลยอ่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็เป็นการประกบเอาสดมาบดเก๋าเสียมากกว่ายิ่งไฟต์ก่อนๆนะอย่างไฟต์ที่เจอกับริเวอร์แดดก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับอันนี้พูดจากใจจริงเลยมีจังหวะที่ริเวอร์แดดต่อยแบบนัวๆเลยนะครับเสกสรรทรุดลงไปกรรมการไม่นับก็ยังมีแต่ว่าอาจจะเป็นข้อครหาหรือเปล่าครับว่าหลายคนมองว่าวันกำลังปั้นเสกสรรอยู่ซึ่งถ้าวันปั้นผมมองว่าเป็นข้อดีซะอีกนะครับแต่ว่าเอาจริงๆ Khaomuay มันไม่ได้ห่างเลยนะครับเรามาไล่ดู Khaomuay เก่าของเสกสรรครับเจอกับคาริมเบนนุยนะครับคาริมเบนนุยตอนมาแรกๆก็หลายคนก็เหมือนจะกลัวอยู่นะนะครับแต่พอปล่อยตัวชกแล้วคาริมก็อันนี้คืออ่อนนะครับผมมองว่าคาริมเนี่ยอาจจะยังไม่สู้เสกสรรจริงๆนะครับสำหรับคาริมเบนนุยแต่คนก่อนๆอย่างอาเมียนาซิริหรือว่าไอแซคอารายาเองนะครับก็มีดีกรีที่เป็นถึงแชมป์ฝั่งยุโรปเหมือนกันเพราะว่าเสกสรรที่ไปต่อยรายการต่างประเทศนะครับเสกสรรก็แพ้เข้ามานะครับถ้าใครได้ติดตามเสกสรรจริงๆก็ไปแพ้มวยฝั่งยุโรปมาเยอะเลยนะครับที่เสกสรรไปต่อยเนาะแล้วก็มีอย่างไอแซคอารยาครับไอแซคอารยาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่รูปร่างดีครับแล้วก็ประกบมาแต่ละทีก็ดูใหญ่ๆกว่าเสกสรรทั้งนั้นเสกสรรเนี่ยใช้คำว่าบืนตายมาแทบจะทุกไฟแทบจะทุกรอบเลยนะครับอย่างเจอกับทางไทสันเฮริสันเนาะในการเปิดตัวครั้งแรกหลายคนเห็นแล้วเห็นไหมไทสันก็เป็นมวยที่ขายได้และไทสันก็ประกบกับพวกตัวเก่งๆมามากมายแล้วอายุ สามสิบห้า แล้วครับคุณจะเอาไปอะไรขนาดนั้นนะผมมองว่าก็ไม่โอเคเท่าไหร่ยิ่งไฟที่เจอริเวอร์แดดเนี่ยเป็นไฟที่พิสูจน์สุดๆแล้วสำเร็จเสกสรรนะครับที่เอาตัวรอดมาได้แต่ว่าถ้าให้เจอกับนักชกไทยเนี่ยผมว่ายิ่งจะหนักไปกว่านักชกต่างชาติสิผมว่าเอาประมาณนี้เหมาะแล้วครับเอาประกบให้มันสูสีดีกว่าเนาะก็จะได้น่าดูน่าชมครับจะได้ดูเสกสรรชกยาวๆครับแล้วก็อย่างที่บอกเลยถ้าเสกสรรโดนอัดหนักโดนอัดน่วมไปจริงๆอ่ะคุณรับได้เหรอนะครับผมมองว่ามันไม่ขนาดนั้นนะครับผมว่ามันเป็นการประกบที่โอเครับได้อยู่สูสีนะครับไม่ได้เอาหมูมาเชือดขนาดนั้นครับยูทาโร่ถือเป็นนักชกฝีมือดีคนหนึ่งครับแต่เขาก็ชกคิกบ็อกซิ่งมาตลอดนะไม่เคยชกกติกามวยไทยเลย แล้วก็เป็นการสวมนวมเปิดนิ้วน่าจะเป็นไฟต์แรกของเขา นี่แหละอาจจะเป็นจุดที่คนมองว่ายูทาโร่เนี่ยเป็นตัวโบนะครับ เอามาให้เสกสรรเชือด ฟอร์มการชกช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะลุ่มๆดอนๆบ้างนะครับ แต่ว่าช่วงหลังนะเขาอยู่ในช่วง top form เลย โดยชนะมา สี่ ไฟต์ล่าสุดนะครับ โดยมีเกงกิอูเมโนะนะครับรุ่นพี่ร่วมค่ายแล้วก็วรวุฒิน้อยเกียรติฉัตรชัยเป็นเทรนเนอร์คู่กายอยู่นะครับ ก็เป็นคนไทยที่กำลังพยายาม train เจ้าตัวอยู่ เจ้าตัวก็ตั้งความหวังว่าจะมาแจ้งเกิดเลยนะครับ ถือว่าขึ้นลิฟต์มาเลย ตั้งใจจะมาปราบเสกสรรเพื่อยกระดับให้ตัวเองเป็นนักคิกบ็อกซิ่งระดับแถวหน้า เพราะเห็นว่าเสกสรรเนี่ยกำราบศึกมาไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่เหมาะสมด้วย ถ้าเสกสรรสัก ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบเนี่ยผมบอกเลยไม่ได้ต่อยกันหรอกนะครับ แต่ว่าพอนี้เสกสรร สามสิบห้า แล้วไงนะครับ ย้ำว่าเสกสรร สามสิบห้า แล้วน้องมันเพิ่ง ยี่สิบสี่ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับ น่าจะได้เสียกันเลย ก็เป็นกำลังใจให้เสกสรรด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามเจอกันคลิปต่อไปครับ